โอเค สวัสดีครับทุกคน พบกับผม Tommy Jung นะครับทุกคน ใครเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครเข้ามารับชมแล้วไม่กดไลค์กดติดตามถือว่าใจร้ายมากๆเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับทุกคน ผมนะครับได้ไปเห็นใน Twitter นะครับ มันได้ spoil อัปเดต Pet Simulator X นะครับทุกคน เป็นแบบ Easter Egg นะครับทุกคน จะเป็นยังไงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูใน Twitter พร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่หน้า Twitter Big Game นะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวเราเลื่อนดูเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อ สิบ ชั่วโมงที่แล้วนะครับทุกคน เขาได้โพสต์ว่า Easter Event Anyone นะครับทุกคน เอ้ย มันเป็น Event Easter Egg งั้นหรอ มันจะเป็นยังไงเอ่ย มันจะเป็นของ map map ไหน หรือว่าจะเป็นของ Pet Simulator X ทุกคนคิดว่าแบบไหนเอ่ย อ่า แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ เขาได้โพสต์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตุ๊กตา อ๋อ อันนี้คือไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยวกับอัปเดตนะครับ คือเขาได้ทำการ spoil มาเนาะ อัปเดตตอนนี้นะครับ คือ Easter เอาอะไรวะเนี่ย Easter Event Anyone นะครับ เออ เรานึกอะไรก่อน อ่า ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน คือรายละเอียดผมยังไม่รู้อะไรเนาะ อันนี้ผมมาบอกไว้ก่อนเนาะว่า มันน่าจะเป็น Event Easter Egg ของ Pet Simulator เนาะ เออ ในนี้ก็น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับทุกคน โอเคเนาะ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกคนก็จะมาบอกว่า ตอนนี้เกมก็น่าจะเป็นอัปเดตต่อไปน่าจะเป็น Easter Egg นะครับ ถามว่าอัปเดตวันไหนสัปดาห์นี้หรือเปล่า ผมขอบอกเลยว่าไม่น่าใช่สัปดาห์นี้นะครับ ถ้าเป็นสัปดาห์นี้นะ ตรงโลกแรกนะครับ มันจะขึ้นเป็นเวลาอัปเดตอะเนาะ แต่ว่าสัปดาห์นี้น่าจะยังนะครับ อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าเนาะ เออ จะเป็น Easter Egg แบบไหนนะครับทุกคน หรือว่าจะเป็นเกมเกม Pet Simulator เพราะว่า Big Game นะครับ มันเป็นเกมใหญ่อะเนาะ มันจะมีเกมหลายๆเกมนะครับ ที่เขาสร้างมาใน Roblox นะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่ามันมีเกมอะไรอีกบ้างเนาะที่เป็น Easter Egg นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ โอเคนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย